สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับเข้ามาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะคะ มันเพิ่งเริ่มหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ เริ่มแล้ว โอเค เสียงอัดอยู่เนาะ อันนี้ก็คืออัดนอกรอบนะคะ เพราะว่าในวิดีโอเนี่ยไม่ได้พูดพากไว้นะ ทุกคนก็เลยมาอัดคลิปนี้ทั้งคลิปเลยก็คืออัดนอกรอบนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูว่าบ้านเนี่ยอัปเดตอะไรไปบ้างนะคะ ตอนนี้คือเพื่อนคนนี้ให้ของนะทุกคน คือแบบจากที่เรามีอุปกรณ์เหล็กแล้วก็ต้องอัปเกรดเป็นอันเนี้ย ดูดิเพื่อนให้อ่ะแบบบังคับเลยนะว่าต้องรับไป <laughs> ประมาณนี้นะทุกคนคนนี้ แล้วก็จะมาเคลียร์พื้นที่ทำฟาร์มฟักทองก่อนนะคะ ตอนนี้ อันนี้ช่วยชีวิตแกะขึ้นมา เขตพื้นที่เราก็มีแค่นี้นะคะ แล้วเราก็ทำฟาร์มฟักทองนะคะ เพื่อที่จะหาตังค์เพิ่มเติมไปซื้อของอย่างอื่นบ้างนะ ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ สองหมื่นสามพัน นะคะ ก็จะหาเงินไปซื้อโพเทคนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เรามีโพเทคอยู่แค่อันเดียวนะคะ ตอนนี้ก็เอ่อวางน้ำนะคะ เมล็ดฟักทองเราก็มีอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้ฟาร์มกระบองเพชรก็ขยายใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันพี่น่าจะสลับคลิปผิดอะ <laughs> แป๊บนึงนะ โอเคดูดูดูอย่างนี้ไว้ก่อนนะทุกคน มันทีแรกพี่ไม่ได้ขยายฟาร์มอ่อมกระบองเพชรใหญ่ขนาดนี้นะ ทีแรกก็จะมีแบบหย่อมเล็กๆจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่พี่ลงไปเนาะ อันนี้ก็มาขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือโพเทคเดียวอยู่นะคะทุกคน นี่ก็มีหมูมีแกะนะ อันนี้ไปลากมานะคะ แล้วก็ผสมพันธุ์กัน หมูเนี่ยเกิดเองในคอกนะคะ หมูไม่ได้ล่ามา แต่ว่าแกะอะเราไปล่อมันมาสองตัวให้มันผสมพันธุ์กันนะคะ ผสมพันธุ์กันได้แค่ประมาณ ในที่เราเลี้ยงอะ ถ้าเราเกิดว่าเราเลี้ยงอะ เราเลี้ยงได้แค่หกตัวนะคะ ถ้าเกินกว่าหกตัวก็คือจะผสมพันธุ์ไม่ได้แล้ว นอกจากเราไปเอาจากที่อื่นมาใส่ไว้ในคอกนะคะ ที่เราจะเอ่อเลี้ยงแกะไว้เนี่ย เลี้ยงไว้เป็นอาหารนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีอาหารกินเท่าไหร่ ก็เลยเลี้ยงแกะไว้ทำเป็นอาหารนะคะ ตอนนี้นี่เห็นไหม ฆ่าแกะแหละ แล้วก็จะผสมพันธุ์มันนะคะ เพื่อที่จะเพิ่ม เอ่อ ลูกหลานขึ้นมาให้เราได้กินต่อนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาวางเมล็ดฟักทองนะคะ ฟักทองก็มีเหลืออยู่จากคราวที่แล้วนะคะ ไม่ได้ขายจนหมดนะคะ เพราะว่า เอ่อ รื้อจากฟาร์มเก่ามานะคะทุกคน หลักๆเลยก็จะปลูก เอิ่ม ฟาร์มกระบองเพชรนะ อัตโนมัตินะทุกคน ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ยืน เอ เอฟ เค เฉยๆก็ได้นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำ เนี่ย มาปลูกอย่างเงี้ย มาทุบมาอะไร แต่ว่าฟาร์มกระบองเพชรมันรายได้น้อยนะคะ ก็เลยหาทำอย่างอื่นไปด้วยเลยละกัน ก็คือปลูกข้าวหย่อมนึงนะคะ เดี๋ยวข้าวเนี่ยก็ปลูกไว้แค่นี้ก่อน ทีแรกจะปลูกไว้ให้ เอ่อ ให้แกะกินนะทุกคน ไม่คิดว่าจะขายหรอก เพราะว่าข้าวเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเรายิ่งปลูกเยอะ ก็ต้องวางเมล็ดเยอะนะ มันก็เสียเวลาไปชั่วขณะหนึ่งนะคะ นี่ก็มาเจอกบก็คือแบบ ตอนเจอคือขนลุกมากอะ แล้วมันก็ชอบแบบเวลาเราหันหน้าไปมองอะไร มันก็จะมองหน้าเราอะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นคลิปก่อนหน้านะคะเนี่ย ฟาร์มกระบองเพชรมีอยู่แค่นี้ทุกคนเห็นปะ แล้วฟาร์มฟักทองก็มีอยู่แค่นี้ ซึ่งมันน้อยมาก เรายังไม่ได้ขยับขยายนะคะ แค่เคลียร์พื้นที่เฉยๆ เนี่ยเห็นไหมกบมันจะมองหน้าเรา นี่ ฟาร์มที่แรกเราก็มีแค่นี้นะคะ เนี่ย ทำผิดด้วยแหละฟาร์มกระบองเพชรเนี่ย ก็เลยรื้อหมดเลยนะคะทุกคน ฟาร์มกระบองเพชรเก่า รื้อข้างบนออกนะคะ แต่ว่าที่วางน้ำมันไม่ได้รื้อนะ รื้อแค่ อ๋อ ไม้ทรายกระบองเพชรนะ ที่มันลอยอยู่ เพราะว่าเรา มันก็ทำ ถือว่าทำถูกไหม มันก็ทำได้นะทุกคน แต่ว่ามัน ถ้ามันตกลงมา มันก็จะทางเลือกมันก็จะแบบ อาจจะลงมาที่กระบองเพชรก็ได้ ซึ่งเราจะเสีย เอ่อ ของ drop นั้นไปเลยนะคะทุกคน โอเค อันนี้ก็คือจะอยู่กับกบนานยังอะ <laughs> โอเค จบละ อันนี้คือ อ่า ฟาร์มกระบองเพชร ซึ่งใหญ่มากไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เพราะว่าตอนทำเนี่ยใช้เวลานานมาก มันก็ถือว่านานไหม มันขุดอะทุกคน มันก็ โอ้โห ขุดตอนนั้นขุดจนตาลายประมาณกี่ชั่วโมงอะ ตั้งแต่ประมาณบ่ายโมง ถึงประมาณ สี่ห้าโมงอะนะคะทุกคนเนี่ย อันนี้คือทำชั้นที่สอง ชั้นที่หนึ่งไม่ได้อัดมาให้ดูนะคะ ชั้นที่หนึ่งเราก็จะวางแบบเป็นแถวๆไปก่อนนะ อ่า หินนะคะ แล้วพอกระบองเพชรโตปุ๊บ เราก็วางหินไปต่อได้เลยในชั้นที่สองนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมาต่อหินเป็นแนวยาวอีกซ้ำสองนะคะทุกคน ซึ่งประหยัดเวลามากๆ แต่ฟาร์มกระบองเพชรนี้มันใหญ่มากๆอยู่นะคะ ซึ่งแบบใหญ่มากอะ แต่ว่า เอ่อ อนาคตก็อาจจะขยายไปอีกนะคะ ขยายไปประมาณโปรเทคหนึ่งนะคะ สำหรับฟาร์มกระบองเพชรก็คืออยากใช้แบบโปรเทคหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่า คือตอนนี้ เราเพิ่งทำได้ประมาณ อ่า ปัจจุบันนี้นะคะ ทำได้ประมาณสามชั้นนี่ เห็นไหม เนี่ย ผลผลิตก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็คือทำไปด้วย แล้วก็ เนี่ย ทำวางชั้นที่สองแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ หนึ่งแถวกับเนี่ย ทุกนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วทำไมค้างอยู่หน้านี้อะ แต่ข้ามก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง โอเค มาต่อแล้วนะคะ ก็คือ อืม ใช้ยามองกลางคืน เพื่อทำงานตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็วาง กระบองเพชรไปจะจบสองชั้นแล้วนะคะ เนี่ย แล้วก็ค้างอะไรอีกอะ <laughs> วางกระบองเพชรไปเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์พื้นที่ข้างล่างต่อนะคะ อันนี้ก็คือมาเคลียร์พื้นที่ที่อยู่ในโปรเทคเรานะคะ ก็คือตัดต้นไม้ออก ซึ่งต้น ต้นไม้ตรงนี้คือเยอะมาก รู มีรูตรงไหนก็ เอ่อ ปิด ปิดรูไว้นะคะ ตอนที่เราเคลียร์พื้นที่หรือแบบ เอ่อ ทำอะไรแบบฟาร์ม ซึ่งใหญ่มาก บางทีก็อาจจะไม่ได้อัดคลิปมาให้ดูนะคะทุกคน จะอัดตอนที่มันเสร็จแล้ว เพราะว่าบางทีอัดไว้ทำเพลินจนลืม สต็อปจนแบบคลิปวิดีโอบางทีมันตัดไปเอง ซึ่ง บางทีมันหายไปด้วยนะทุกคน บางทีก็แบบ ตัดคลิป แบบอัดคลิปไว้ แล้วไม่ได้กด ไม่ได้กดแบบสต็อปอย่างเงี้ยว่าเอาคลิปถึงแค่ช่วงนี้พออย่างเงี้ย บางทีลืมแล้วแบบวิดีโอมันแบบ ตัวอัดหน้าจอมันหายไปอะนะคะทุกคน เพราะว่า เราไม่ได้กดไอ้นี่ไง ตอนนี้ก็คือจะพามา พามาทำอะไร ซื้อโปรเทคหรือยังไง อุ๊ย ตอนนี้มี สามหมื่นสี่พัน ยังไม่ได้ซื้อโปรเทคนะ น่าจะเอา กุญแจไป ไขนะคะ กับไอ้บัตรไอ้เนี่ยที่ได้ทุกชั่วโมงอะ นี่ฟาร์มกระบองเพชร ฟาร์มข้าว ฟาร์มสัตว์ ฟาร์มฟักทอง ก็จะอยู่ประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคน ยังแบบได้เท่านี้อยู่เลยนะคะ เอาเท่านี้ไปก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวจะพาไป เอาบัตร เอ่อ ทุกชั่วโมงเนี้ย เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นแบบอย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ ผลผลิตก็ได้ประมาณนี้ อ่า ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ สำหรับฟาร์ม กระบองเพชรนะคะ เราจะพามา เอ่อ สุ่มกุญแจนะคะ มีตัง มีถ่าน มีเหล็ก มี เอ่อ ไอเนี้ย มันเป็นแบบ ขวาน จอบ โล่ ดาบนะคะ ประมาณนี้ มีเพชรด้วยนะคะ ตอนนี้นี่เราได้จอบมาหนึ่งอันแล้วเห็นไหม ดูว่าคลิปนี้เราจะได้อะไรบ้างนะคะ เราได้เนื้อหมูมาสิบหกอัน ได้ถ่านมาสองก้อนแล้วเห็นไหม อันนี้คือใช้กุญแจสีเขียวอยู่นะคะ ซึ่งได้มาได้ไงไม่รู้ แอดมินน่าจะให้มานะทุกคน แอดมินเซิร์ฟอะ ตอนที่เขาไลฟ์สด ถ้าเราอยู่ในเซิร์ฟเขาก็จะใส่กุญแจให้เรานะคะ เมื่อวานพี่ก็ได้มา ได้เนื้อหมูมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็นี่เป็นไงที่ขุด ได้ที่ขุดมาแล้ว แต่ว่าเรามีของดีอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บไว้ เดี๋ยวเราจะไปขายค่ะ แต่ไม่รู้จะมีคนซื้อไหม เพราะว่ามันออกแบบ ออกไวมากอะทุกคน แค่แปดดอกอะ กุญแจแปดดอกอะ พี่ได้อันนี้แหละ อันนี้ก็คือกุญแจสีฟ้านะคะ จะได้อะไร อะไรไม่รู้ แชท แชทเทาเข้ม น่าจะเปลี่ยนแชทได้ สีแชทอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามี อ่อ บัตรออนไลน์หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะไปแลกนะคะ นี่แลกเป็นกุญแจ แลกเหล็ก แลก เอ่อ อะไรได้นะ แลกโปรเทคได้ด้วยนะคะ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า แล้วก็มาสุ่มต่อว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ อืม ได้เหล็กมาหนึ่งก้อนกับทองหนึ่งก้อนนะ ได้ธนูด้วยนะคะ นี่ ธนูไฟ แต่ไม่รู้แรงไหม damage เท่าไหร่ไม่รู้ เพราะไม่เคยเข้า พี วี พี เลยนะคะ เราก็มีอุปกรณ์ที่แบบดีกว่านี้แล้วว่า เราก็เลยขายเถอะนะ ที่เราสุ่มมาได้อะนะคะ อันนี้ก็มาเคลียร์พื้นที่ต่อ เคลียร์ไปเรื่อยๆ นี่ อ๋อ ลอง test คือ เอ่อ ของดีอะ พวกจอบ ขวานอะไรก็แล้วแต่อะทุกคน เพื่อนให้มาหมดเลยนะ ไม่ได้ซื้อเลย เพื่อนให้มา นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน อ่ะ โปรเทคเดียวอยู่นะคะเมื่อกี้ อันนี้ทำอะไรอะ ทำที่ไหนอะ อ๋อ นี่คือขยายเพิ่มนี่ทุกคน มาถึงจุดนี้แล้ว อันนี้เพิ่งทำเมื่อวานเลยนะคะ เมื่อวานนี้เลยเนี่ย ฟาร์มเนี้ย เมื่อวานนี้ เมื่อวาน เมื่อวานเป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือนสอง สองห้าหกเจ็ด นะทุกคน นี่ทำฟาร์มนี้ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด ค่ะ สิบแปด เดือนสอง สองห้าหกเจ็ด ก็จะทำฟาร์มข้าวซึ่งใหญ่มากๆ ใหญ่แบบมากๆนะคะ เราก็จะทำแบบหลายๆชั้นนะ ในอนาคตนะคะ ตอนนี้ก็คือทำชั้นเดียวให้มันเสร็จก่อนเนาะ เพราะว่าอะไรช้ามากกว่า แบบข้าวโตไม่นานหรอก แต่แบบทุบแล้วกว่าจะวางเมล็ดข้าว ซึ่งมันแบบนานมาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะตกแต่งด้วยนะคะ แบบเป็นแบบฟาร์มโรง โรงนาอะไรประมาณนี้ แบบพอต่ออย่างเงี้ย ซอมบี้ ซอมเบอร์อะไรก็มาแบบ มากวนใจอะเข้าใจปะ เนี่ยตั้งแต่เพื่อนให้อุปกรณ์อันนี้มาก็คือแบบดีมากๆอะนะทุกคนรู้สึกแบบขอบคุณมากที่ให้อุปกรณ์เราซึ่งดีขนาดนี้ถ้าไม่ให้เราก็ไม่รู้จะหามาได้ยังไงต้องใช้ตังค์ซื้อซึ่งหลายแสนมากซึ่งตอนนี้มีตังค์อยู่หกหมื่นนะคะนี่เนี่ยแค่ซื้อไอ้โคมไฟอันนั้นนะที่มันอยู่ในน้ำอะเนี่ยเนี่ยที่ตกแต่งที่มันเป็นไฟทุกคนรู้ไหมกล่องนึงเท่าไหร่กล่องนึงเจ็ด เจ็ดหรือเก้าพันนี่แหละซื้อไปเนี่ยกระโดดยำยำข้าวอีกนี้น่าจะวางผิดนะคะก็เลยเติมน้ำนั่นแหละแม่มดมาอีกเนี่ยประมาณนี้นะขนาดกลางวันนะคะเนี่ยน่าจะเพิ่งเช้าอ่าเอาข้าวกินก่อนโดนแม่มดพ่นยาใส่นะคะอ่ะเนี่ยไอ้โคมไฟอ่ะไอ้ไฟไฟอันเนี้ยเนี่ยที่ใส่อยู่อ่ะแพงมากแต่ก็อยากซื้อเพื่อความสวยงามนะแล้วมันก็คือเพิ่มความสว่างด้วยนะคะก็คือดีเลิศเลยก็เลยใช้ถึงมันจะแพงแค่ไหนเราก็จะหาตังค์มาซื้อค่ะนะคะไม่เป็นไรเอ่อขายฟักทองเป็นสิบยี่สิบกองก็ก็ขายได้นะซึ่งมันก็โตอยู่แบบเป็นประจำอยู่แล้วอะแล้วเราก็มีฟาร์มฟักทองอยู่ตรงนั้นอีกนะทุกคนตรงนั้นน่ะซึ่งยาวมากเราจะทำเป็นหลายๆชั้นเลยนะคะอืมตอนนี้ก็คือทำฟาร์มข้าวไปเรื่อยๆก่อนนะคะแบบคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ทุกคนเพราะว่าพี่ไม่ได้พากในเอ่อในในแบบในคลิปเลยนะพี่ก็เลยมาพากอยู่ข้างนอกนะคะเอ่อคลิปนี้ก็เอาให้อภัยพี่ด้วยที่พี่ออกมาพากข้างนอกนะบางทีแบบแฟนก็คือดูติ๊กตง ติ๊กต็อก ซึ่งดังมากนะอยู่ข้างๆพี่ก็เลยอัดไม่ได้แต่มันเป็นแบบช็อตที่อยากอัดอะไรประมาณนี้พี่ก็เลยอัดมาให้ทุกคนดูแล้วพี่ก็มาพากข้างข้างนอกแทนนะคะอ่ะตอนนี้ก็วางปูพื้นเพื่อที่จะทำสองชั้นนะคะทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยคือหินหมดไงหินใกล้หมดแล้วซื้อหินซึ่งหินอะไรแพงมากคืออะไรอ่ะหินคือแบบแพงเวอร์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเพราะว่าคลิปมันจบแค่นี้แล้วนะคะพี่ก็ต้องหยุดพากแค่นี้เนาะทุกคนโอเคค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะบ๊ายบายค่ะ